หลายฝีมือ ที่ผ่านการประกวดมาจากงานประกวดปูนปั้นแห่งประเทศไทย ซึ่งทางบริษัทได้ร่วมกับหลายหน่วยงานจัดการประกวดขึ้น ชมได้แล้วตั้งแต่วันนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ส่วนจัดแสดงชั้น G อาคาร TPI Tower แยกจันทร์ตัดใหม่ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอบถามรายละเอียดโทร 02-285-5090
ขอแนะนำผู้ช่วยคนใหม่ของช่างปูนมืออาชีพ ปูน TPI เขียวซูเปอร์สูตรใหม่เข้มข้น คุณภาพสูงกว่าปูนซีเมนต์ผสมธรรมดา 20%ไม่ว่าจะเป็นงานก่อที่ต้องการความแข็งแรงทนทาน งานฉาบลื่นเบาแรงไม่แตกร้าว ประหยัดคุ้มค่าด้วยน้ำหนักเพียง 40 กิโลกรัม สามารถใช้งานได้เทียบเท่ากับปูนซีเมนต์ผสมธรรมดา 50 กิโลกรัม ประหยัดงบเบาแรงต้องปูน TPI เขียวซูเปอร์สูตรเข้มสุดคุ้มเท่านั้น
เมื่อพ่อบ้านอย่างผมต้องเจอกับปัญหาปูนแตกร้าวมีรอยรั่วซึม แต่ไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับ เพราะผมมีปูนซ่อมอเนกประสงค์ TPI M600 ที่ผสมสารกันซึมในตัว มีแรงยึดเกาะสูงเป็นพิเศษ ขนาดประหยัด 2 กิโลกรัม แค่ฉีกถุงแล้วเทผสมน้ำก็จะได้เนื้อปูนที่เหนียวลื่น สามารถซ่อมแซมรอยแตกร้าว รอยรั่วซึมได้เหมือนช่างปูนมืออาชีพ เรื่องง่ายๆแค่นี้ใครก็ทำได้
ย้อมผม โกรกผม สาเหตุหนึ่งของผมร่วงและมะเร็ง วิตามินปิดผมขาวไฟโต ปิดผมขาวได้สนิทถึงโคนผม สีไม่หลุดหลังสระ ใช้ง่ายและประหยัดกว่าการย้อม เพราะไม่มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ใช้ได้ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
เคล็ดลับของผมสวย ดิฉันใช้ไฟโต วิตามินปิดผมขาว 3 in 1 ปิดผมขาว แก้ผมเสีย บำรุงเส้นผม ใช้มา 10 ปีแล้วค่ะ
ไฟโตผู้นำด้านเส้นผมมากว่า 10 ปี 02 385 8233-6
อ้าวลุง ฉาบบ้านเหมือนกันเหรอ
ลุงใช้ปูนฉาบยี่ห้อเก่าแก่มาตั้ง 60 ปีแล้ว ยังไม่มีใครผสมทรายมากขนาดนี้ ใส่ปูนตั้งเยอะผนังยังแตกร้าวเลย
ผมใช้ปูนใหม่ อย่างปูน TPI M198 เขาผสมทรายได้มากขึ้นนะลุง ฉาบลื่นได้ที่มากกว่า
เฮ้ยหนุ่มผนังบ้านเป็นไงบ้างล่ะ
ของผมยังเรียบเนียนอยู่เลย เหมือนหน้าเมียผมนี่แหละ ลุงก็ใช้ปูนยี่ห้อเก่ามันเลยแตกลาย เหมือนหน้าป้าเลย
บอก
TPI M198 ผสมทรายได้มากขึ้น 66%
ทุกๆวันบ้านของคุณกำลังถูกยึดครองโดยสองพาหะอย่างหนูและแมลงสาบ ซึ่งมันค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้ครอบครัวที่คุณรักเข้าไปทุกทีทุกที และไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าคุณจะเจอมันตามตู้ หรือพบร่องรอยจากการกัดแทะสายไฟ มันทำลายข้าวของคุณไปทั่ว คุณจำได้ไหมว่าต้องสูญเสียเงินไปแล้วจำนวนเท่าไหร่ ขอแนะนำเทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีกว่า เครื่องไล่หนูและแมลงสาบระบบเพชรฟรี ไม่ใช้สารเคมี ไม่ต้องติดตั้งให้ยุ่งยาก ไม่มีกลิ่น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพชรฟรีแค่เสียบปลั๊กเครื่องนี้จะปล่อยคลื่นอิเล็กโทรแมกเนติกความถี่ต่ำครอบคลุมพื้นที่การเดินสายไฟเป็นบริเวณกว่า 200 ตารางเมตร ขับไล่หนูและแมลงสาบที่คืบคลานเข้ามา เหมือนเป็นเกราะป้องกันบ้านทั้งหลังของคุณ ป้องกันครอบครัวที่คุณรัก รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงให้ห่างไกลจากหนูและแมลงสาบ
พอไม่มีพวกหนูและแมลงสาบนะคะ พวกกลิ่นสาบและกลิ่นอับต่างๆเนี่ยมันก็หายไป
ผมมั่นใจจริงๆครับ หนูและแมลงสาบหายเกือบหมดเลยครับ
ต้องขอขอบคุณระบบเพชรฟรีมากเลยครับ
เพชรฟรี เครื่องไล่หนูและแมลงสาบจากประเทศออสเตรเลีย ผ่านการรับรองมาตรฐานใช้ได้ทั้งกับในบ้านที่ทำงาน หรือในซูเปอร์มาร์เก็ต เพชรฟรี คืออุปกรณ์ไล่หนูและแมลงสาบอย่างแท้จริง ปกป้องตลอด 24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อ 1 สัปดาห์ ปกป้องปีแล้วปีเล่า แค่เสียบปลั๊ก 8 สัปดาห์ หนูและแมลงสาบก็อยู่ไม่ได้ โทรหาเราตอนนี้เพื่อนำระบบเพชรฟรีไปใช้เพื่อปกป้องบ้านของคุณ ในราคาเพียง 3,990 บาท และสมนาคุณพิเศษสำหรับ 20 สายแรกที่โทรหาเราตอนนี้ เราแถมเพชรฟรีให้คุณอีกหนึ่งเครื่องฟรีทันที เท่านั้นยังไม่พอ คุณยังจะได้รับ Dynamo Flashlight ไฟฉาย LED ไร้ถ่านชาร์จไฟในตัว ด้วยมือคุณ มูลค่า 450 บาทฟรี โทรตอนนี้ที่ 02 666 0099 02 666 0099 เพราะเรารู้ไม่มีใครอยากให้บ้านเต็มไปด้วยหนูและแมลงสาบ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับกลับเข้าสู่ช่วงของรายการหนึ่งสมองสองมือครับค่ำคืนนี้เรากำลังสนทนาอยู่กับท่านชัยนิรันดร์พยอมแย้ม ซึ่งเป็นโฆษกสทชนะฮะและท่านอาจารย์โรจนศักดิ แสงสิริวิไลนะฮะเป็นเลขาธิการสทชเมื่อสักครู่เราคุยกันเรื่องของคลองด่านเรามาติดตามความคืบหน้าคดีคลองด่าน โดยเฉพาะคดีของท่านสุวัสดิ์ลิปตพัลลภ ทำให้ประเทศชาติเสียเงินไปหลายหมื่นล้านนะฮะ แล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาวันนี้เรามีอนุสาวรีย์ คลองด่านใช้เงินไปแล้วตั้งเกือบ20,000 ล้าน
18,000 ล้าน
18,000ล้านแต่ก็ยังไม่สามารถจะใช้งาน
ครับ ได้แค่โครงสร้างปูน แล้วก็ท่อที่ฝังไว้อยู่ในใต้ดิน
ปูน ครับ
ครับ
โอ้
ก็จะคงจะไปแข่งกับสุสานที่เจอของจีนขุดพบ โจโฉใช่ไหมฮะล่าสุดดูลักษณะใกล้เคียงกัน
โอ้ยแต่คุณอย่าลืมนะสุสานจีนนั่นเขามีมูลค่านะ
ในอีกพัน ปีอาจจะขุดเจอท่อ ประหลาด
ผมมองว่าอีกไม่กี่ปีมันคงพังหมดแล้วล่ะครับท่านเพราะว่าอย่าลืมนะฮะการก่อสร้างของเมืองไทยถ้าไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยนะฮะ
มัน
เอาเฉพาะตึกเนี่ยลองทิ้งไว้เลยฮะสร้างเสร็จแล้วทิ้งไว้สัก2 ปีเห็นแล้วต้นไม้ขึ้นอะไรขึ้นแล้ว
ความเสียหายสูง
ทุกอย่างมันก็จะพังถูกไหมฮะถามว่าคลองด่านเนี่ยสร้างเสร็จมากี่ปีแล้วก็ปล่อยทิ้งร้างไว้ตรงนั้นน่ะไม่ได้ใช้งาน
เผลอๆตะไคร่เต็มเลย
โอ้โหเต็มแน่นอนฮะเผลอๆท่อบางส่วนผมว่าตันแล้วด้วย ใช่ไหมฮะ
อืม
โดยเฉพาะโครงสร้างที่มีการไปตรวจลงพื้นที่นะฮะก็มีบางส่วนก็มีทรุดเอียงแล้ว
อ๋อท่านโฆษกเคยไปตรวจ
ครับเคยไปชมแล้วครับแล้วก็ล่าสุดมีฝ่ายวิศวกรรมของมหาลัยเลยผมจำไม่ได้เขาก็ไปตรวจก็มีพบ
อืม
การก่อสร้างที่เริ่มมีปัญหาแล้วครับ
อืม
ถามว่าถ้าเกิดเราไปเดินต่อเนี่ยเราต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่
โอกาสที่จะกลับมาใช้งานคง
ผมยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้แล้วฮะและที่สำคัญคือตอนนี้เทคโนโลยีมันไปไม่รู้กี่ก้าวแล้วฮะ แต่เรื่องของคลองด่านเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ผมบอกให้เลยว่าโบราณละ
โบราณไปแล้ววันนี้
โบราณไปแล้ว 10 กว่าปีละ10
ใช่
กว่าปีนี้โน้ตบุ๊กเปลี่ยนไป3รุ่นแล้วนะฮะ
เอ๊ะอย่างนี้ <laughs> นะเปลี่ยนไปหลายรุ่นเลยนะโน้ตบุ๊กใช่ใช่เอ๊ะอย่างนี้เราจะเอาผิดหรือเอาเงินคืนได้ไหมไอ้ที่เขาเบิกไปแล้ว
เปลี่ยนไป 3รุ่นแล้วนะฮะ ผมก็หวังว่ากรมเนี่ยจะต้องเอาเงินคืนเพราะกรมก็ฟ้องค่าเสียหายเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าฟ้องแล้วชนะขึ้นมา ก็ถือว่า ดีไป
กรมมลพิษ
กรมควบคุมมลพิษ
อืม
ฮะฟ้องบริษัททั้งหมด
ครับ
นะครับในเครือทั้งหมดเนี่ยเพื่อเรียกร้องเงินคืน
เรียกร้องเงินคืน ผมว่าดีนะ
ฮะกรมมีการฟ้องแล้วฮะ
ตรงนี้ดีมาก ครับ
ครับ
แต่บริษัทต่างๆเหล่านั้นก็มีอิทธิพลสูงมากนะ
มีครับ ถือว่าไม่ธรรมดา
แล้วกรมนี่กล้าฟ้องคนเหล่านั้นเหรอ
ก็มีอยู่สองอย่างหนึ่งจะเป็นต้องฟ้อง แต่ที่ผมไม่ได้พิพากษานะ
ถ้าไม่ฟ้อง
ถ้าไม่ฟ้องเขาก็ผิด
โดน
เราเป็นการปฏิบัติหน้าที่
ใช่ครับ
157 ติดคุก
ใช่ครับสองมีความตั้งใจที่จะฟ้องเพื่อปกป้องความเสียหายทั้งหมดเอง ผมมั่นใจว่าเป็นข้อนี้ แต่ข้อที่สาม
ก็ต้องขอชมเชยนะ
ถ้าเป็นข้อนี้ผมชมเชยฮะแต่ถ้าเป็นข้อที่สามผมเป็นห่วงครับ ฟ้องเพื่อเป็นพิธี
คือ โอ้
เพื่อไม่โดนข้อ
อ้าว
เพื่อให้พ้น
กฎหมาย
เพื่อให้พ้นทุกอย่างไงฮะ
ผิด ให้พ้นผิดให้ตัวเองพ้นผิด
แต่ผมมั่นใจว่าข้าราชการไทยคนส่วนใหญ่ไม่ใช่คนที่คิดในข้อที่สาม และผมมั่นใจด้วยว่าผู้บริหารกรม
ผมก็คิดอย่างนั้นนะอยากจะเชื่ออย่างนั้นนะ
ต้องการรักษาชื่อเสียงของตนเอง ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นการฟ้องเนี่ยผมก็มั่นใจว่า
ก็กล้ามากนะกล้าหาญชาญชัยมากนะ
ถ้าเกิดเป็นข้อที่3นี่ถือว่ากล้ามากแต่ถ้าเป็นข้อที่2ก็ถือว่ากล้าสุดๆถามว่าทำไม
ต้อง
เขาก็เสี่ยงกับอำนาจหน้าที่ตำแหน่งของเขาเหมือนกัน
มากๆนะ
ใช่ฮะ เมื่อไหร่จะเคลียร์หลุดก็ไม่รู้
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็หวังว่าเป็นข้อที่2ก็คือท่านมีความสามารถในการที่ตั้งใจที่จะเรียกผลประโยชน์ของประเทศชาติคืน
อืม
เรามองไปในจุดนั้นดีกว่า
ครับครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
นะครับแล้วเดี๋ยวตรงนี้มันระยะยาวแล้วเรามาดูกัน
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยมาประนาม
ไม่เป็นไรสทช.เราก็ยังให้กำลังใจ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ฝากชาวบ้านประชาชน เป็นกำลังใจให้ด้วยกับข้าราชการกลุ่มนี้ที่
ครับ อืม
ใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานของท่าน
ครับ
รักษาผลประโยชน์ของแผ่นดิน
ครับ
นะครับตรงนี้ก็คงต้องฝากด้วยครับผม
แต่ผมอยากถามอัยการสูงสุด
ครับ
คดีเนี่ยเมื่อมีการยกฟ้องแล้วเนี่ยจริงๆตัวอัยการสูงสุดเองคณะทำงานที่ทำเรื่องนี้ควรที่จะพิจารณาตัวเอง
อืม อืมหมายถึงยังไงนะฮะ
อยู่ อ้าวก็คดีที่มีการฟ้องกัน8คนเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ที่ดิน8คน
อื
ถูกไหมฮะในการออกเอกสารสิทธิ์ต่างๆ
มในกรณีนั้น ครับครับ
เมื่อคดีเนี่ยโดนยกฟ้องเนื่องจากหมดอายุความ
เออ
ทางอัยการสูงสุดเองเจ้าหน้าที่ที่ทำเรื่องนี้ควรจะพิจารณาตัวเอง
เออ
อยู่ไปเสียข้าวสุกหรือเปล่า
ครับครับ
เอ๊ะเราพูดแรงไปไหมแต่ผมว่าไม่แรงนะ
อืม
ถามว่าทำไมเขาก็กินภาษีผมอะ
ครับ
ผมเป็นประชาชนที่เสียภาษีผมมีสิทธิ์พูดได้เต็มปาก
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นตัว อัยการสูงสุดเองที่ทำเรื่องนี้นะฮะบุคลากรที่ทำเรื่องนี้ควรจะพิจารณาตัวเอง
อืม